เพลินพุงวันนี้ครับจะพาไปกินศูนย์อาหารที่ราคาถูกมากๆเริ่มต้นที่39 บาทย่านรัชดากันครับผมไม่ว่าจะเป็นข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูกรอบข้าวกะเพราก๋วยเตี๋ยวต้มยำข้าวไข่ข้นกุ้งหรือแม้กระทั่งข้าวมันไก่ก็39 บาทจะเป็นยังไงก็เชิญรับชมได้เลยครับ มาทุกคนทั้งหมดนี้ผมสั่งเนี่ย8อย่างจริงๆที่นี่เขามีประมาณ30กว่าร้านทุกคนอย่างที่ผมสั่งมาเนี่ยเริ่มต้น39 บาทหมดเลยนะส้มตำเนี่ย30 บาทข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูกรอบ39 บาทและอันนี้กะเพราไก่เนี่ย39เพิ่มไข่ดาวเป็น49เส้นเล็กต้มยำ39ฟรีเกี๊ยวไม่อั้นด้วยข้าวไข่ข้นก็39ข้าวมันไก่ผสมเนี่ย45ข้าวราดแกงเนี่ยอย่างเดียว35 2อย่างเนี่ย43นี่ผมสั่งมา2อย่างก็จะมีคะน้าหมูกรอบกับผัดเผ็ดปลาดุกโอ้โหทุกคนทั้งหมดเนี่ยที่เห็นนะ8อย่างเนี้ยไม่ถึง400อ่ะ <laughs> ถูกมากซึ่งที่เนี่ยผมอ่ะเคยมากินแล้วที่ออฟฟิศแล้วผมประทับใจก็เลยอยากมานำเสนอทุกคนได้ดูมาอย่างแรกเลยนี่ให้ดูนี้ข้าวหมูกรอบทุกคนคือข้าวหมูกรอบที่นี่เขาตัวหมูมันมีความเหมือนคล้ายๆหมูฮ่องกงอ่ะมันมีความอมชมพูชมพูอ่ะเห็นปะเราไม่สามารถหาที่ไหนได้หรอกข้าวหมูกรอบ39 บาท น้ำราดเขาจะออกแบบหวานๆเป็นแนวแบบหวานเลยนะแต่ตัวหมูเนี่ยมีความเค็มแต่พอมากินกับน้ำราดมันเข้ากันนะกินกับข้าวกินกับน้ำราดกินกับหมูนะอุ้ยดีเราราดน้ำจิ้มของเขาที่มีพริกลงไป นะ แล้วก็ตักมันขึ้นมา โหหมูกรอบดีมากทุกคนหนังบางๆยังกรอบอยู่นะแล้วเนื้อก็คือแบบว่าเค็มๆหวานๆนะเว้ยดีดีดีนี่มาที่ข้าวหน้าเป็ดข้าวหน้าเป็ดก็ร้านเดียวกันครับผมลองชิมดูนะ เราราดน้ำก่อนเลยข้าวหน้าเป็ดนี่ เอาละ สไตล์เดียวกันเลยตัวเป็ดอ่ะจะเค็มนำแต่น้ำราดอ่ะจะหวานแล้วมากินคู่กันอ่ะอร่อยกินกับข้าวอร่อยแล้วก็น้ำจิ้มที่เขาให้มามันมีความเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดนิดๆคือเหมือนอันนี้ก็เค็มอันนี้ก็หวานอันนี้ก็เปรี้ยวมันกินรวมกันอ่ะเฮ้ยข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูกรอบผมถือว่าโอเคเลยนะมันสมราคาสุดๆแล้วแหละในราคาเนี้ยมากันที่ข้าวมันไก่บ้านทุกคนนี่เป็นข้าวมันไก่ต้มกับไก่ทอดนะถ้าสั่งแยกเนี่ย39แต่ถ้าผสมกันเนี่ยจะ45 บาทผมก็เลยผสมเลยทุกคนก็คือมีความน่ากินอยู่อะเราเอาไก่ทอดก่อนเลยแล้วกัน จิ้มน้ำจิ้มครับต้องกินคู่กับน้ำจิ้มนะเอาละ ตัวแป้งอร่อยดีนะ ข้าวมันไก่ทอดไม่ใช่อกเว้ยทุกคนน่าจะเป็นเนื้อสันหรือเนื้อสะโพกอ่ะอุ้ยตอนแรกผมคิดว่ามันจะกระด้างหรือกินเปื่อยๆไม่เลยฉ่ำๆข้างในฉ่ำเฮ้ยดีดีเนี่ยคือเราเอาส้อมจิ้มมันทะลุเลยเว้ย มันจิ้มแบบกึ๊บกึ๊บเข้าไปอ่ะแล้วข้างในมันเหมือนเป็นแบบกึดกึดอ่ะมันไม่ได้เป็นเส้นๆแบบอกอ่ะทุกคนเฮ้ยถือว่าข้าวมันไก่ทอดผ่านตอนแรกแอบคิดในใจผมมันน่าจะแห้งๆตัวข้าวหอมละมุนกำลังดีไม่เลี่ยนไม่เลี่ยนมาถึงข้าวมันไก่ต้มบ้างหนังดูน่ากินอยู่นะเราก็น้ำจิ้มครับผมเราสั่งเป็นส่วนสะโพกนะ โอ้ข้าวมันไก่เนื้อยังฉ่ำอยู่แล้วผมเห็นนะสะโพกชิ้นหนึ่งมันจะเนื้อประมาณนี้เขาสับให้มาทั้งชิ้นเลยเว้ยเราเหมือนเรามาอวยร้านที่นี่นะผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเดอะสตรีทนะเขาไม่ได้จ้างนะเพียงแต่ว่าออฟฟิศผมมาอยู่ใกล้เดอะสตรีทแล้วผมมากินกันแล้วผมเฮ้ยรู้สึกประทับใจก็เลยอยากมานำเสนอ <laughs> นี่ดีกว่าไข่ข้นบ้างทุกคนหูยเป็นไข่ข้นกุ้งนะแต่กุ้งเนี่ยมันอาจจะเป็นกุ้งสับอาจจะได้ประมาณตัว2ตัวเนี่ยแหละทุกคนก็น่ากินอยู่นะเรา ราดพริกน้ำปลาซะหน่อยหูย ว่ามันเป็นเมนู basic basic ที่ดีมากก็แค่ไข่ปรุงรสชาตินิดหน่อยกับกุ้งแต่รสชาติมันดีมากมันแบบมันละมุนมันหอมมันเค็มมันอุ้ยผมยกให้เมนูนี้เป็น the best เลยวะ <laughs> กุ้งเขามีความแบบสุกกำลังดีด้วยอาจจะเป็นแบบกุ้งลวกที่มันโรยด้านบนสุดท้าย โอ้โหข้าวไข่ข้นกุ้งดียืนหนึ่งเลยตอนนี้มาเราแอบสลับจานแล้วทุกคนก๋วยเตี๋ยวบ้างเราสั่งเนี่ยพร้อมกับข้าวซึ่งตอนนี้มันอืดแล้ว <laughs> เอาขอชิมรสชาติต้มยำหน่อยไม่ได้ปรุงนะ อุ้ยเป็นต้มยำในอุดมคติผมเลยเปรี้ยวหวาน มากันที่ก๋วยเตี๋ยวบ้างเราสั่งพร้อมกับข้าวเลยตอนนี้อืดไปหมดแล้วทุกคนขอชิมรสชาติก่อนแล้วกันก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสชาติเขาจะเป็นยังไงนี่ก็จะเป็นพวกหมูสับนะนี่เป็นก้อนเลยมีหมูสับมีลูกชิ้นนะ อ่ะลองชิมดู เป็นต้มยำในอุดมคติผมเลยเปรี้ยวนำหวานตามรสชาตินี้ผมชอบเลยเราใส่พริกป่นหน่อยจบเลยนะมันเป็นเบสเราปรุงรสชาติเราได้ไงแล้วเจ้านี้ดีตรงที่เขาสามารถใส่เกี๊ยวได้ไม่อั้นเลยแล้วผมเห็นคนข้างๆอ่ะโอ้โกยเอาโกยเอาหมดไปเกือบครึ่งอ่ะคือคุ้มนะ39 บาทเราใส่เกี๊ยวได้ไม่อั้นอ่ะ เรามาที่กะเพราถาดบ้างจริงๆก็จะมีหลายเมนู add on เพิ่มได้แล้วแต่ว่าใครจะกินไก่กินหมูกินเนื้ออะไรเงี้ย ตัวซอสกะเพราอร่อยหอมกลิ่นกระทะเลยอะไม่แน่ใจว่าเขาผัดแบบไฟแรงขนาดไหนนะแต่กลิ่นกระทะนี่หอมขึ้นจมูกเลย อุ้ยดีวิธีเด็กอ้วนตอกไข่แดงมาราดกับ ตัวกะเพราก่อน เอาละ โอ้กะเพรารสชาติดีเลยทุกคน ผมรู้สึกว่าอาหารถูกปากหมดเลยนะเป็น food court ที่ราคาถูกแล้วก็อาหารถูกปากผมหมดเลยและนี่ครับผมข้าวราดแกงครับมีอาหารเป็น10 อย่างตั้งแต่ดูมาเนี้ยจานนี้ใหญ่สุดเลยกินเขาสักหน่อยแล้วกันนี่ คะน้าหมูกรอบเป็นคะน้าหมูกรอบที่ไม่เห็นคะน้าเลยเห็นแต่หมูกรอบลองชิมดูแล้วกัน Feel มันไม่ใช่หมูกรอบ feel มันเหมือนแบบหมูสามชั้นชุบแป้งทอดอ่ะนึกออกไหมมันเป็น feel นั้นอ่ะแล้วก็รสชาติเป็นแนวกลางๆผมถือว่าเนี้ยกลางๆเพราะว่าอันอื่นรสชาติมันออกไปทางแบบจัดจ้านแต่เนี้ยเป็นน่าจะเป็นเขาทำแบบให้ทุกคนกินได้รสชาติไม่ได้โดดเด่นอะไรมากขนาดนั้นก็จะมีพริกน้ำปลาคือพริกน้ำปลาเขาน่ากินอยู่นะ มีพริกน้ำปลามีอะไรเราสามารถปรุงแต่งเพิ่มเสริมเอาได้เลยนี่โอ้ ได้พริกน้ำปลาไปคือดีเลยจบเลยถูกใจคนแบบขายจุอ่ะขายชิ้นจุอ่ะเขาให้ปลาดุกมา3ชิ้นนะ ก็ชิ้นขนาดกำลังดีนะแต่ข้าวนี่ให้เยอะมากเลย ผมว่าร้านนี้เขาทำรสชาติกลางๆเว้ยเพราะผมกินไปผมรู้สึกว่ารสชาติมันไม่ได้แบบโดดไม่ได้เค็มไม่ได้หวานอะไรขนาดนั้นเขาน่าจะให้ทำมาเพื่อกินกับพริกน้ำปลาหรือบางคนอาจจะแบบว่าอยากกินรสชาติกลางๆก็ได้ถือว่าดีส้มตำดีกว่าตำไทยทุกคนตำไทยและเนี้ย30 บาทไม่เยอะไม่น้อยนะแต่สีมันจะออกแบบมะละกอจะเขียวๆหน่อย ลองชิมดู เปรี้ยวหวานเค็มมาดีเลยมะละกอกรอบเลยใช้ได้เลย30 บาทเท่านั้นเขายังมีตำปูหรือตำปูปลาร้าก็30นะทุกคนมา
อันนี้เลย
นี่ โห โห ฉ่ำๆเลยโอ้โห
น่ากินมากอ่ะ
น่ากินจัดเลย
หืมไข่มันนุ่มๆอ่ะมันคนละ feel กับไข่เจียวเนาะอืม
มันคล้ายๆแต่มันก็คนละ feel มันมีความละมุนละมุนนุ่มๆนะ
ใช่ เดี๋ยวเบรกจากไข่ข้นก่อนเดี๋ยวกลับมากินใหม่ไปกะเพราก่อน
เอานี่กะเพราไก่ คำใหญ่คำใหญ่
คำใหญ่ไปไหม น่าจะหิว อืมมันมีความหวานนำนิด
ใช่ ใช่ใช่ใช่เป็นกะเพราหวานหวานเผ็ด
ๆเผ็ดหวานเค็ม
ใช่ ยังไม่จบทุกคนยังมีของกินเล่นอีกนะก็จะมีนี่กุ้ยช่ายนะครับผมกับขนมหวานเชงเซียมอีเนี่ยคือแบบมันน่ากินมาก
คือล่อตาล่อใจมาก
แล้วเขาวางแบบเล่นกับไฟแบบโอ้โหทุกคนแต่เดี๋ยวก่อนเราเอาตะไว้ก่อนนะเดี๋ยวก่อนขอชิมกุยช่ายลองชิมดูดิแป้งมันอยู่ด้านล่างแล้วเครื่องมันอยู่ด้านบน
โหแต่เผือกแน่นมากเลยนะ
แน่นๆเลยทุกคนเนี่ยเครื่องมันจะเป็นแบบ ฟูๆแป้งมันจะอยู่ด้านล่างด้านล่างทุกคนผมก็ราดน้ำเลย เขาน่าจะอุ่นไว้นานแล้ว เผือกคือแบบแน่นๆเลยอ่ะ
อืม
อร่อยน้ำจิ้มอร่อยมากน้ำจิ้มกุ้ยช่ายที่ผมชอบเนี่ยคือถ้ามันฉุนๆน่ะหอมๆเค็มๆเปรี้ยวๆอ่ะมันจะอร่อยที่มันฉุนมาเลยอ่ะ
อืม ข้นๆใช่ไหม
มันข้นๆมันไม่ได้แบบกระหล่องกล่องแก่งน้ำใสๆ
อืม
จบกันที่ของหวานนะผมลอดช่องเชงซิมอีทุกคนเอาล่ะลองดูซิน่าจะมาตรฐานปกติทั่วๆไป
จานนี้เขาดังอยู่แล้ว
ว้าวน้ำกะทิดีมากเครื่องเขาเยอะมากเลยนะมีแตงไทยมีเผือกมีข้าวเหนียวนี่แหละครับผมถ้าใครสนใจศูนย์อาหารกินนี่เพนนี่ฟู้ดคอร์ทครับผมอยู่เดอะสตรีทชั้น
อืม
4 นะสามารถมาได้เลยผมรับประกันเลยว่าราคาถูกและรสชาติอร่อย ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเดอะสตรีทนะครับผมไม่ได้เป็นหุ้นส่วนเดอะสตรีทนะบอกไว้ก่อนแต่ผมรู้สึกว่าอยากมานำเสนอให้ทุกคนได้ดูว่ามันคุ้มมากจริงๆถ้าใครชอบก็ฝากกันไปด้วยละกันแท็กพ่อแท็กเพื่อนแท็กพี่แท็กน้องแชร์กันไปใครอยู่แถวนี้มากินกันได้นะผมอยู่สุทธิสารตอนเที่ยงพักเที่ยงผมก็ขับรถมากินกันที่นี่เอ้ยถือว่าดีดีจัดเลย
พี่บีรู้ป่ะเนี่ย
ไม่รู้ <laughs> สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนละกันขอตัวไปกิน เชงซิมอี
อี
เชงซิมอี
นี่ส้มตำเขากินหมดแล้ว
อุ้ยเอาเรื่อง
อร่อย
แสดงว่าอร่อย
30 บาท
30 บาท
ดีมาก
ตำปูตำไทยตำปูปลาร้า30 บาทจบ